สวัสดีครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไถ่มอเตอร์เซลนะครับสาขาบางนาตราดกมสิบสามมาครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูไฟเลี้ยวและไฟถอยในรถ xforce นะครับที่เป็นกระแสตอนนี้ว่าทำไมมันเล็กจัง แล้วก็เวลาที่เราใช้รถเนี่ยมันจะอันตรายหรือเปล่า เวลาที่เราใช้บนถนนจริงแสงมันจะเพียงพอ และมันจะอันตรายหรือเปล่า เพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ คนที่กำลังตัดสินใจซื้อเขากังวลเรื่องนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทดสอบนะครับเราจะขับตามรถยนต์ Mitsubishi xforce คันนี้นะครับคันข้างหลังของผมเนี่ยครับเป็นตัวท็อปเป็นรุ่น Ultimate X ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับสภาพอากาศแบบนี้เลยฝนตกนะฮะ ผมจะทำการทดสอบให้ผู้ชมได้รับชมแล้วก็ตัดสินใจไปพร้อม ๆ กันว่า จุดที่ทุกคนกังวลในเรื่องของไฟเบรกและไฟเลี้ยวที่มันมีขนาดเล็ก มันจะเพียงพอกับการใช้งานจริงๆไหมมันจะอันตรายจริงๆไหมวันนี้เดี๋ยวเราได้รู้คำตอบแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิป และก็ไม่พลาดข่าวสารดีๆและโปรโมชั่นดีๆจากช่องมิตซูไทยแลนด์นะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบพร้อมกันครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะขับตาม Mitsubishi xforce นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยวกันนะครับ หลักๆเลยเดี๋ยว เรามาทดสอบในเรื่องของ ไฟเบรกนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ตอนนี้ก็คือ ในระยะนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกนะฮะ ก็ยังชัดเจนนะครับ เพราะว่าไฟเบรกเนี่ยมันจะ มีทั้งหมดสามดวง เพราะว่ามันจะมีตรงสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับตามนะฮะ ในระยะนะครับ ถ้ารถขับตามเนี่ย จะเห็นอย่างได้ชัดว่าตัวไฟ เลี้ยวนะครับ ที่ที่เขาบอกว่าเล็กนะฮะมันก็จะมีแสงสว่างทำให้เรามองเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้สภาพอากาศก็ฟ้าครึ้มตอนแรกฝนตกอยู่ตอนนี้ฝนดันมาหยุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่า ไฟเลี้ยวและไฟเบรกเนี่ย มีผลกระทบ กับการใช้รถบนท้องถนนหรือเปล่านะครับ เราจะได้ไขข้อสงสัยในเรื่องของ ไฟเบรก แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ในเรื่องของไฟท้ายนะครับก็ สว่างปกตินะครับ เวลาที่เปิดขับตอนกลางวันก็เห็นชัดเจนนะครับ ถ้าถามผมว่าการดีไซน์ของไฟเลี้ยวเนี่ยมีขนาดที่เล็กไหมนะครับ ผมไม่เถียงนะครับ การดีไซน์การออกแบบ มีขนาดที่เล็กนะครับ แต่เราต้องดูในเรื่องของแสงนะครับ เราต้องดูในเรื่องของแสงอันนี้ไฟเบรกนะฮะเราต้องดูในเรื่องของแสงว่าแสงเนี่ย มันมีความเพียงพอ มันมีความชัดเจน หรือเปล่านะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันจะมีความสว่างมากอยู่แล้วนะครับ มันจะสว่างกว่าตัวหลอดฮาโลเจนนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์ขนาดเล็กเนี่ยผมว่ามันเป็นการดีไซน์ ที่เขาตั้งใจดีไซน์มาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าไฟเล็ก ขนาดนี้แล้วก็ให้ความสว่างไม่เพียงพอเนี่ยก็คือ ขนส่งไม่อนุญาตนะครับ หรือว่าไม่ผ่านมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แสดงว่า mitsubishi xforce รุ่นนี้ที่เขาดีไซน์ไฟเลี้ยวและไฟเบรกที่มีขนาดเล็กนะครับ ที่ทุกคนกังวลเนี่ย ก็ผ่านมาตรฐานมาเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้องทดสอบให้ผู้บริโภคหรือว่า ผู้ชมแล้วก็ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจซื้อ ได้สบายใจนะครับ วันนี้ผมก็เลยทำการทดลองขับตามในระยะที่ ใช้งานจริงนะครับ ระยะห่างประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขับตอนเพลอๆเวลาที่เปิดไฟเลี้ยวเป็นอย่างไรนะครับ ไฟเบรกเป็นอย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้มีคำตอบให้ทุกคน ได้ รู้อย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวนะครับ ก็ถ้ามองด้วยตาเปล่าถามว่าเห็นไหมเห็นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้นะครับ มันจะชัดเจนหรือเปล่านะครับ บางคนบอกว่า อย่าใช้เลนส์กล้องถ่ายนะครับ เราต้องมองด้วยตาเปล่านะครับ ผมก็ ไม่รู้จะอธิบายกับ คนที่มาคอมเมนต์แบบนี้อย่างไรนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ไปทดลองขับหรือว่าทำการทดสอบด้วยตัวเองนะครับ เราจะได้ เคลียร์เราจะได้หมดข้อสงสัยว่า มันเป็นอย่างที่เราคิดไหม หรือว่าเราไป ตั้งอคติกับในส่วนของตัวไฟเบรกและไฟเลี้ยวของตัวรถยนต์มิตซูบิชิ รุ่นนี้กันนะครับ ขับตามไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ จริงๆแล้วไฟเบรกเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีไฟเบรกดวงที่สามตรงสปอยเลอร์นะครับ นี่ครับตามมันดูสวยมากเลยนะรถ เดี๋ยววันไหนนะครับ อากาศที่แบบแดดออกจัดๆนะ ผมจะมาทำการรีวิว แล้วก็จะมา ทดสอบให้ผู้ชมได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศตอนแรกเนี่ยผมจะถ่ายในใน สภาพอากาศแบบฝนตกหนักๆนะครับ เราจะได้รู้ว่าแสงไฟเนี่ยมันพอไหมนะครับ ในเรื่องของการใช้รถบนถนนนะ แต่ตอนนี้ก็คือฝนดันหยุดตกนะครับ ก็เลยบรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ เดี๋ยววันไหนนะครับ ถ้าแดดออกผมจะทำการทดสอบให้ ผู้ชมได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรา นำบรรยากาศสภาพอากาศแบบนี้ให้ผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราขับตามไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ในระยะที่ผมขับตามเนี่ยก็คือในระยะที่อันตรายถ้ากรณีเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ในระยะนี้ก็คือเป็นระยะที่มาตรฐานนะครับ ถ้าบอกว่าคันที่สองคันที่สามจะเห็นไหม จริงๆแล้วนะคันที่สองคันที่สามหลังจาก รถผมไปแล้วเนี่ย จริงๆมันก็ ไม่ต้องเห็นก็ได้ถูกต้องไหมก็คือ สำคัญเลยคือว่าต้องเป็นรถ ลำดับที่สองที่ขับตามจากรถคันหน้าที่เขาจะต้องเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟเบรกนะครับ เราจะมีผลอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวก็จะตอนนี้ก็จะถึงโชว์รูมแล้วนะฮะไหนๆก็มาเส้นนี้แล้วนะครับขออนุญาตโฆษณาโชว์รูมผมนิดนึงแล้วกันนะครับโชว์รูมผมเนี่ยตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกมสิบสามขาเข้ากรุงเทพนะครับก็จะอยู่ ก่อนถึงมาร์เก็ตวิลเลจถ้ากรณีมาจาก ชลบุรีนะครับถ้าเห็นปตท.ตรงนี้นะครับช่วงประมาณกมสิบสามนะครับก็จะถึงโชว์รูมผมแล้วนะครับ ถ้าผู้ชมท่านใดอยากทดลองขับนะครับผมบอกเลยว่าถนนเส้นนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพ ถนนรถติดนะครับยูเทิร์นนะครับคอสะพานไม่ว่าจะเป็นลูกระนาดต่างๆที่นี่เส้นนี้มีครบเลยเพราะว่าเราจะใช้ระยะทางในเรื่องของการทดลองขับเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบกิโลนะครับตอบโจทย์ ผู้ชมแล้วก็ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจซื้อและผู้ชมที่อยากทดลองขับแน่นอนครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโชว์รูมผมแล้วนะครับนี่ฮะจะอยู่ติดกับ บี วาย ดี เลยนะครับก็ติดกับทางเข้าวัดหลวงพ่อโตนะครับ ตอนนี้ก็ถึงโชว์รูมแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่ไฟเลี้ยวไฟถอย นี่ครับไฟ เลี้ยวไฟเบรกนะครับจะทำงานประมาณนี้ ถึงแล้วนะครับบริษัทกวงไข่มอเตอร์เซล โอเค นะครับ จากที่เราไปทดสอบขับตาม รถยนต์ Mitsubishi X-Force บนท้องถนนจริงนะครับในสภาพอากาศครึ้มแดดครึ้มฝนแบบนี้ผู้ชมที่รับชมไปพร้อมๆกับผมเนี่ย ตัดสินใจเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ มากันด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้าแดดออกแบบจัดๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ ทดสอบ ขับตามอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อการันตีว่า ไฟเบรกและไฟเลี้ยวเนี่ยมีขนาดเล็กและก็แสงเพียงพอกับการใช้งานในท้องถนนหรือไม่นะครับเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะทดลองขับรถยนต์ Mitsubishi X-Force ก็เรียนเชิญนะครับติดต่อผมมาได้ทางช่อง YouTube หรือ กดลิงก์ LINE เข้ามาสอบถามเพื่อนัดหมายทำการทดลองขับที่ Mitsubishi กวงไถ่มอเตอร์เซลนะครับสาขาบางนาตราดกมสิบสามติดทางเข้าวัดหลวงพ่อโตเลยนะครับจะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพถ้ากรณีขับมาจากชลบุรีนะครับจะอยู่ฝั่งเดียวกับ Market Village นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ